ตอนนี้เนี่ย แล้วไงใครแคร์ว่าที่สะใภ้ฝรั่งเศส ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องของชะนีมีชีสนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็มาอัปเดตข่าวค่ะสำหรับคนที่อยากที่จะมาเที่ยวยุโรป หรือว่าอยากที่จะเดินทางเข้ายุโรปนะคะ ไม่ว่าด้วยวีซ่าอะไรก็ตามนะคะ ที่สำคัญเลยที่มีผลกระทบมากที่สุดก็คือวีซ่าระยะสั้น วีซ่าเยี่ยมเยียนระยะสั้น หรือวีซ่าท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ ก็เพราะว่าตอนนี้นั้นเนี่ย European Council หรือว่าคณะมนตรียุโรปนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของ European Union หรือว่าสหภาพยุโรปนะคะ ที่มีสมาชิก ยี่สิบเจ็ด ประเทศ ก็คือในเขตเชงเก้น ในเขต European Union นั่นเองนะคะ มีมติถอดถอนประเทศไทยออก EU White List แล้วค่ะ EU White List คืออะไรนะคะ ก็คือเป็นรายชื่อประเทศที่ทางสหภาพยุโรปเนี่ย เขาคิดว่าเป็นประเทศที่ปลอดภัยจากโควิด สามารถเดินทางเข้ายุโรปได้ โดยที่ไม่ต้องมีเหตุผลจำเป็น ไม่ว่าฉีดวัคซีนแล้วหรือไม่ฉีดวัคซีนแล้วก็ตามนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าประเทศไทยก็แบบอันนะถูกลดความน่าเชื่อถือลง เนื่องจากว่าอย่างที่เรารู้กันแหละประเทศไทยเนี่ยก็คือมีการระบาด เพิ่มมากขึ้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยโดย ประเทศไหนที่จะอยู่ใน EU White List ได้เนี่ยก็คือต้องเป็นประเทศที่มีการติดเชื้อของประชากรไม่เกิน เจ็ดสิบห้า รายในประชากร หนึ่งแสน คนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแสดงว่าประเทศไทยมันเกินเลขนี้แล้วไง และมันก็มีข้อมูลอื่นๆที่ประกอบนะคะ อย่างเช่นเอออัตราการฉีดวัคซีนว่าฉีดวัคซีนไปได้เท่าไหร่แล้ว มีการตรวจหาเชื้อแบบไหนแบบเชิงรุกอะไรหรือเปล่านะคะ ซึ่งมันก็มีรายละเอียดในการพิจารณานะคะ แต่ว่าเอาสั้นๆง่ายๆว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยไม่ได้อยู่ใน EU White List แล้วนะคะ ซึ่งอันนี้ก็แน่นอนค่ะว่ามันก็มีผลต่อคนไทยนะคะ ที่ต้องการเดินทางเข้ายุโรปนะคะ ก็มีคำถามนะคะว่า เอ๊ะ แล้ว เออ ประเทศไทยออกจาก EU White List แล้วแบบ อืม ยังไงหรอ แล้วไงใครแคร์ อืม ก็มีบางคนที่ไม่แคร์ แต่ก็มีบางคนที่แคร์ไงคะ อย่างคนที่แบบ เออ อยากที่จะมายุโรปไง ไม่ว่าจะเป็นเยี่ยมเยียนแฟน เยี่ยมเยียนญาติพี่น้อง หรือมาเที่ยวอะไรต่างๆ อันนั้นมันก็ได้รับผลกระทบไงคะ ทีนี้ผลกระทบมันเป็นยังไง อ่า เพราะว่า อี ยู เขาลงมติให้ list นี้มาแล้วใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เนี่ยชาติสมาชิกใน European Union หรือว่าในสหภาพยุโรปเนี่ย ก็จะเอา list นี้เนี่ยไปอ้างอิงกับ list รายชื่อของประเทศที่สามารถเดินทางเข้าประเทศเขาได้อีกทีหนึ่ง อย่างเช่น อ่ะ ตอนนี้เนี่ย เยอรมันก็ยกระดับแล้วค่ะ ให้ประเทศไทยอยู่ใน list ที่จะต้องมีขั้นตอนการดำเนินการมากขึ้น อย่างเช่นจะต้องลงทะเบียน อ่ะ ให้ไปติดตามข้อมูลจากเพจของพ่อบ้านเยอรมันนะคะ อีแม่เนี่ยก็เห็นข้อมูลตรงนั้นก็เอามาแชร์ไว้นิดหน่อยนะคะ ทีนี้ อันนะ สะใภ้ฝรั่งเศสว่าที่สะใภ้ฝรั่งเศสหรือว่าใครที่อยากจะมาเที่ยวฝรั่งเศสนะคะ ฟังทางนี้ค่ะ ตอนนี้เนี่ย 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 โอเค ประเทศไทยยังถูกจัดอยู่ในกลุ่มประเทศสีส้ม ซึ่งฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะมี สาม สี สาม list กลุ่มประเทศด้วยกันนะคะ ก็คือสีเขียวนี่ก็คือแบบปลอดภัยมาก สามารถเดินทางเข้าฝรั่งเศส ไม่ต้องมีเหตุผลอะไรใดๆ คือเข้ามาได้เลย เข้ามาเลย เข้ามาเลย ไม่ต้องมีการกักตัว ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น แค่ยื่นผลการตรวจ test พี ซี อาร์ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนการเดินทางก็เข้าได้ list ที่สองก็คือกลุ่มประเทศสีส้ม ซึ่งประเทศไทยก็คืออยู่ใน list นี้นะคะ ก็คือประเทศที่มีการระบาดนะ แต่ยังควบคุมได้อยู่ ซึ่ง ข้อมูลเนี่ยก็แชร์ไว้ในวิดีโอก่อนๆนะคะ เดี๋ยวเออเขียนลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะคะ พูดคร่าวๆก็คือ คนไทยนะที่ต้องการเดินทางมาฝรั่งเศสนั้น ถ้าฉีดวัคซีนที่ได้รับรองจากยุโรปแล้วเนี่ยก็บินมาได้เลยแค่ยื่นผล test พี ซี อาร์ แต่คนไทยที่ถือวีซ่าระยะสั้น วีซ่าเยี่ยมเยียน วีซ่า Type C อะไรต่างๆเนี่ยที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน หรือฉีดวัคซีนที่ยุโรปไม่รองรับเนี่ยก็จะต้องมีเหตุโอ้ยเฮ้ยก็จะต้องมีเหตุผลจำเป็นในการเดินทางเข้านะคะ แล้วก็จะต้องยื่นผล test พี ซี อาร์ อ่ะ อันนี้ก็คือแบบคร่าวๆ มาถึงฝรั่งเศสจะต้องกักตัว เจ็ด วัน แต่เป็นการกักตัวที่แบบเออกักตัวรับผิดชอบตัวเองอะค่ะ จะไม่มีตำรวจมาตรวจ list ที่สามนะคะ ก็คือกลุ่มประเทศสีแดงค่ะ ก็คือกลุ่มประเทศกลุ่มเสี่ยงนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยก็ภาวนาอย่าให้เมืองไทยนะคะ ตกไปอยู่ในกลุ่มสีแดงนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่ในกลุ่มประเทศสีแดงเนี่ยก็จะนะเดินทางเข้าฝรั่งเศสยากขึ้น จะต้องมีเหตุผลจำเป็นเท่านั้น มาถึงฝรั่งเศสก็จะต้องกักตัว สิบ วันค่ะ และเป็นการกักตัวที่จะมีตำรวจมาตรวจ และจะถูกตรวจเข้มงวดมากขึ้น อ่ะ เล่าให้ฟังอย่างอีแม่เนี่ย เพื่อนของคุณสามีนะคะ ซึ่งเพื่อนๆที่บริษัทนะคะ เขาเดินทางไปทำงานที่อินเดีย ซึ่งอินเดียเนี่ยอยู่ในกลุ่มสีแดง เอ่อ เวลาเขาเดินทางกลับมาถึงฝรั่งเศสนะคะอยู่บ้าน สิบ วันเนี่ยจะมีตำรวจมาตรวจบ่อยมาก เขาบอกมาแบบเออทุก สอง วันทุก สาม วันเลยค่ะ ก็คือมาตรวจแบบจริงจังมากอ่ะทีนี้อาจจะมีคำถามว่าเออแล้วกลุ่มประเทศสีเขียวมีใครบ้าง ก็อย่างเช่นเออปลอดภัยปลอดภัยนะคะ อย่างเช่นเออนิวซีแลนด์ออสเตรเลีย แล้วถ้าเป็นกลุ่มประเทศสีแดงก็ที่แบบระบาดแรงๆค่ะ ที่แบบเออสายพันธุ์เดลต้าระบาดรุนแรงก็อย่างเช่นเออมี อินเดียแน่นอน แล้วก็มีพวกบราซิล ปากีสถานอะไรต่างๆ ที่มีการระบาดรุนแรง แล้วก็ยังไม่สามารถควบคุมได้นะคะ สถานการณ์ก็ยังแย่ วัคซีนก็ยังฉีดกันได้ไม่เยอะ อ่ะทีนี้นะคะ ประเทศที่อยู่ในกลุ่ม EU White List เนี่ยมีใครบ้างนะคะ เดี๋ยวแม่จะแชร์ให้ฟังนะคะ ก็อย่างเช่น ยูเครนอันเนี้ยคือเพิ่งได้รับเพิ่มชื่อเข้าไปใน list นะคะวันที่ สิบห้า ซึ่งเป็นวันที่ประเทศไทยถูกคัดชื่อออกนั่นเองนะคะ แล้วก็มีอัลเบเนีย อาร์เมเนีย ออสเตรเลีย อาเซอร์ไบจาน บอสเนีย บรูไน แคนาดา อิสราเอล ญี่ปุ่น จอร์แดน โคโซโว เลบานอน มอนเตเนโกร นิวซีแลนด์ กาตาร์ มอลโดวา มาซิโดเนียเหนือ ซาอุดิอาระเบีย เซอร์เบีย สิงคโปร์ เกาหลีใต้ ไต้หวัน สหรัฐ รวมทั้งฮ่องกง แล้วก็มาเก๊าค่ะ อันนี้คืออยู่ในกลุ่มประเทศแบบเออ EU White List นะคะ ซึ่งถ้าไปเทียบกับ list สีเขียวของประเทศฝรั่งเศสนะคะ ก็จะแบบประมาณนี้ล่ะค่ะ มีทั้งออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ฮ่องกง ไต้หวันเนี่ยค่ะ ก็คือแบบประเทศในกลุ่มสมาชิก European Union เนี่ยเขาก็จะอ้างอิงกับ list นี้ แต่ทางสหภาพยุโรปนะคะ เขาก็ให้สิทธิ์เต็มที่กับประเทศในยุโรปนะคะ ที่จะตัดสินใจว่าเออจะมีมาตรการยังไง จะให้ประเทศไหนเข้าได้ ต้องตรวจเข้มไหมอะไรเงี้ย ก็คือประเทศในยุโรปแต่ละประเทศเนี่ยจัดการกันเองค่ะ โอเคค่ะ นี่แหละเป็นวิดีโอที่แบบเออสั้นๆค่ะ มาแชร์ให้ฟังว่าอันนะ อืม บ้านเรามันก็เริ่มมีการระบาดหนักขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็ติด อืม หมื่นแล้วค่ะ หมื่นคนต่อวันอะไรอย่างนี้ ก็แบบ เป็นกำลังใจให้ชาวไทยทุกคนนะคะ ให้ได้วัคซีนกันไวๆ ให้สถานการณ์ดีขึ้นไวๆ และถ้ามีข่าวสารอัปเดตอะไรที่เกี่ยวกับเมืองไทยนะคะ ของทางฝั่งฝรั่งเศสแล้วก็ยุโรปเนี่ย เดี๋ยวอีแม่ก็จะมาอัปเดตให้ฟังอีกนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง ริงๆให้อีแม่ด้วยนะคะ และที่สำคัญที่สุดค่ะ รักษาสุขภาพค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ โอเคบัว